สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้ก็จะมาไลฟ์อีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็ได้เจอกันเนาะทุกวันศุกร์ บางศุกร์ก็อาจจะมีเว้นไปบ้าง ก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ก็อยากจะบอกเรื่องบุญอย่างเดียว คนอย่างเจ้ก็คงไม่มีเรื่องอื่นหรอกเนาะ เพราะว่าคนอย่างเจ้มันก็ถนัดแต่เรื่องไปทำบุญนะคะ ถนัดไอ้เรื่องอื่นก็ไม่ค่อยถนัดละค่ะ เรื่องท่องเรื่องเที่ยวก็ไม่ค่อยรู้เรื่องด้วย ให้ไปก็ไป แต่ถ้าถามเรื่องบุญอะสู้ตาย เรื่องบุญถามเจ้ได้ค่ะ เรื่องทำยังไง ใช้ยังไง ทำแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย สามารถแอดก็มาถามได้นะคะ หรือว่าคอมเมนต์มาถามได้ค่ะ แล้วเจ๊ก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่เราทำไป เราสามารถแบ่งปันได้นะคะ แบ่งปันบุญให้กับคนอื่นๆ ลูกเรา พ่อแม่เราสามีเรา เราก็สามารถทำได้ บางคนน่ะ ครอบครัวก็มีส่วน ครอบครัวก็มีสิทธิ์สามารถเป็นเจ้ากรรมนายเวรได้นะคะ เพราะว่าคนเราเกิดมาเนี่ยมันมาร่วมกันน่ะ บางคนเกิดมาทำให้เราตกทุกข์ได้ยาก ทำให้เราต้องเจ็บช้ำน้ำใจ มันก็เกิดจากครอบครัวก็มีนะคะ บางคนน่ะเกิดมาเป็นลูกเราก็ได้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ เกิดมาเป็นสามีเราก็ได้ เกิดมาเป็นพ่อแม่เราก็ได้ ได้หมดแหละค่ะ เพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรน่ะ บางครั้งเขามาในรูปแบบที่เราไม่คาดคิด เรามองไม่ถึง เรามองไม่ออก แต่สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นจริงๆนะคะ เพราะว่าที่จะบอกว่ามันเกิดขึ้น เพราะว่าบางคนคิดว่าครอบครัวก็เหมือนกับการที่เราทำร่วมกันมา เป็นอธิชาตบุตรก็เกิดเป็นคุณให้กับเรา เป็นเจ้ากรรมนายเวรเกิดมาให้เราทุกข์ใจ ให้เราต้องเสียใจอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ทุกวันนี้เราไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นอะไรกับเรา อดีตชาติเคยทำบุญร่วมกันมายังไง แต่เจ๊อยากให้ทุกคนว่าถ้ามีโอกาสได้ทำบุญหรือได้ใส่บาตรทุกวันกรวดน้ำทำบุญใส่บาตรไปทำบุญที่ไหน ก็เอาบุญมาฝากพ่อแม่ได้ ฝากลูกได้นะคะ บางคนไม่เข้าใจ ฝากเจ้าที่เจ้าทางก็ได้นะคะ ฝากเจ้าที่เจ้าทางศาลพระภูมิ พระปู่ชัยมงคล เจ้าที่เจ้าทางตายายได้หมดค่ะในบ้าน เทพที่ดูแลรักษาตัวเรา เทพที่ดูแลรักษาตัวเรา เทพที่อยู่ในสังขารร่างกายของเราขอให้ท่านได้รับและได้อนุโมทนากับบุญกุศลที่เราได้ทำทุกๆครั้งที่ไปทำบุญก่อนไปก็บอกกล่าวก่อน พอไปทำมาเสร็จแล้วก็มาบอกกล่าว จุดธูปบอกกล่าวที่บ้าน เราเอาบุญให้ลูกเราเจอหน้าลูกเราก็ให้เขายกมือ แม่ขอเอาบุญมาฝากหนูนะ บุญใดกุศลใดที่แม่ได้ไปทำมาเอาบุญมาฝากหนูให้หนู ขอให้หนูได้รับผลบุญในครั้งนี้ ให้ลูกกล่าวคำว่าโมทนาสาธุ สาธุกับบุญกุศลที่เราได้ทำนะคะเขาก็จะได้รับ พ่อแม่ก็ได้ค่ะ สามีก็ได้ ถ้าสามีไม่ได้ไปทำบุญกับเราเราไปทำบุญเสร็จกลับมาเราก็เอาบุญมาฝากเขาเขาก็ได้รับ บางคนก็เกิดมาเป็นเจ้ากรรมนายเวรกัน มันจะได้หลุดไงคะเพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นบุญ มันเป็นบุญที่เขาได้รับ นะคะ ถ้าได้เอาไปนำไปใช้มันก็เกิดประโยชน์ เพราะว่าบุญอะเราสามารถทำได้อยู่เรื่อยๆ เพราะว่าบุญ ไม่มีมนหมดนะคะยิ่งทำยิ่งมียิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งได้ คือเราแผ่ไปได้เรื่อยๆค่ะ เราเห็นใครเรายินดีกับเขา เอาบุญมาฝากนะ โมทนาบุญนะ อย่างเงี้ยได้หมดค่ะ เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านก็ได้ เจ๊ไปทำบุญที่ไหนกลับมาเจ๊ต้องจุดธูป บอกเจ้าที่เจ้าทางที่บ้าน บอกพ่อปู่ชัยมงคล ก่อนไปเจ๊ก็บอกปู่โมทนาบุญนะ เจ้าที่เจ้าทางตาจ๋ายายจ๋าหนูจะไปทำบุญที่นี่นะ รอรับบุญนะ อย่างเงี้ยเขาก็ได้รับแล้วค่ะ สิ่งเหล่านี้มันบางทีมันบางคนไม่เข้าใจ บางคนไม่เคยนึกถึง เจ๊ก็อยากจะบอกว่า ถ้าคนที่เขาทำอยู่แล้ว ก็ ให้ทำดียิ่งขึ้นไป แต่ถ้าคนที่ไม่เคยทำไม่เคยรู้มาก่อนก็ สามารถนำไปใช้ได้ เกิดประโยชน์กับคนนั้นจริง ๆ เจ้าที่เจ้าทางไม่อยากได้อะไรจากเราหรอก เขาอยากได้บุญค่ะ เพราะว่าเขารอรับบุญจากเราเนี่ยแหละ เรา อยู่บ้านเขาเราทำดีเราก็นำบุญนี้ส่งให้เขา สามีได้ลูกได้ ครอบครัวได้พ่อแม่ได้ค่ะ ก่อนไปก็บอกกล่าวซะหน่อย จะไปทำบุญที่นี่นะโมทนาบุญด้วยนะ หรือไม่ว่าเราก็ให้เขาจบสตังค์ที่เราจะไปทำบุญนะคะ สมมติเราตั้งใจว่าเราจะทำวันที่เนี้ยนะ500เราก็ให้ที่บ้านนะจบสตังค์ไว้ก่อนเลยแล้วก็เอาเงินปัจจัยเนี่ยไปทำบุญค่ะ เราไปทำบุญเขาก็ได้จบเรียบร้อยแล้ว เขาได้บุญส่วนนี้ด้วยเหมือนกัน ก่อนไปทำเราก็ให้เขาจบก่อนเลยค่ะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าสิ่งของ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราจะไปทำบุญนะคะ เราให้เขาจบก่อน เขาได้รับทุกคนนะคะที่เราให้เขาได้ทำ เขาได้ยินดีกับเราโอ้ย โมทนาบุญนะ ไปทำบุญน่ะ ขนาดเจ๊เอา ปัจจัย ไปให้แม่จบ แม่ก็ฝากสตังค์มาทำบุญด้วย200 500แล้วแต่ค่ะ ก็ได้รับ ปัจจัยไปทำบุญร่วมกัน ให้แม่ให้ลูกให้สามีได้หมดค่ะ ทุกคนได้รับ โมทนาบุญบุญมันก็เพิ่มพูนเขาได้ทำเหมือนกันถึงเขาไม่ได้ไปแต่เราเป็นผู้นำบุญไปส่งถึงที่นะคะ คลิปนี้มีประโยชน์กับใครกดไลค์กดแชร์ให้เจ้ด้วยนะคะ แล้วเจ้มีคลิปดีๆมาฝากอีก เรื่องการทำบุญละค่ะที่คนอย่างเจ้คงไม่มีเรื่องอื่น ไปเที่ยวคงจะถามเจ้ไม่ได้เพราะเจ้ไม่เคยรู้จริงๆนะคะ ไว้เจอกัน กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เจ้ด้วย ให้เจ้ได้มีโอกาสได้ทำสิ่งดีๆ ให้ได้รับฟังกันอีก ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ